ครับมาสู่ช่วงที่สองของเจาะลึกขายตรงนะครับก็อย่างที่เราได้รายงานไปเวลานี้ก็มีหลายบริษัทนะครับก็เกือบจะทั้งระบบทีเดียวนะครับในภาคธุรกิจขายตรง ก็ได้รับความได้รับผลกระทบจากกรณีเหตุการณ์ทางการเมืองซึ่งส่อว่าจะเกิดนำไปสู่ความรุนแรงได้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยจะมาตรวจสอบกันดูในบางกลุ่มนะครับยกอย่างจะเห็นได้ชัดเวลานี้ก็จะมีของ เอเชียสุพรีม นะครับซึ่งก็เป็นบริษัทขายตรงสายเลือดไทยนี่นะครับก็เร่ง ที่จะออกไปลุยตลาดต่างประเทศ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะต้องเตรียมความพร้อมผมถึงบอกว่าการทำธุรกิจจะต้องยึดโยงอย่าไปยึดโยงกับ ตลาดใดตลาดหนึ่งจนเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นตลาดโดเมสติกเรามีปัญหามันก็จะต้อง หันเหหรือหาแนวทางไปทำตลาดต่างประเทศ ซึ่งเวลานี้ใน เอ อี ซี หรือในกลุ่มประเทศ อาเซียนของเราก็มีหลายหลายประเทศที่เขาเรียกว่าประเทศเกิดใหม่ก็มีความต้องการสินค้าไทยต้องการที่จะร่วมธุรกิจกับคนไทยนะครับซึ่งก็ถือว่าน่าจะเป็นโอกาสที่เราจะใช้ ตลาดที่เป็นตลาดนอกนะครับมารองรับเพื่อชดเชยตลาดในประเทศซึ่งมีแนวโน้มว่าจะหดตัวลงนะครับ กรณีของเอเชียสุพรีมนะครับคุณสุธีรัตน นาคินนะครับประธานกรรมการบริษัทเอเชียสุพรีมจำกัด เขาก็มีการเปิดเผยว่าภาพรวมธุรกิจขายตรงในปีนี้ เขามองว่าทั้งปีน่าจะเติบโตได้ไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็พบว่าผลจากการชุมนุมประท้วง นะครับที่เกิดขึ้นก็ส่งผลกระทบต่อธุรกิจขายตรงอย่างเห็นได้ชัดนะครับก็คือกลุ่มนักขายจะเริ่มชะลอแผนการสั่งซื้อสินค้าเอาไว้ แล้วก็หันไปเน้นขายของในสต็อกที่มีอยู่แทนนะครับขณะเดียวกันผู้บริโภคเองก็มีความระมัดระวังในการใช้เงินมากขึ้นเพื่อต้องการรอดูสถานการณ์ต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เขาก็เลยเชื่อว่า ในถึงปีหน้าเนี่ยหากสถานการณ์คลี่คลายแล้วนะครับก็ อาจจะมี หลายหน่วยงานของภาครัฐนะครับเข้ามาควบคุมดูแลธุรกิจขายตรงนะครับอย่างจริงจังตรงนี้จะเป็นส่วนสำคัญนะครับที่จะทำให้ธุรกิจขายตรงมีความแข็งแกร่งมากขึ้นนะครับส่วนธุรกิจขายตรงประเภทแอบแฝงนะครับก็เชื่อว่าน่าจะหายไปมากพอสมควรนะครับเพราะว่าผู้เข้าร่วมธุรกิจขายตรงจะมีความมั่นใจในการเข้าไปลงทุนในธุรกิจขายตรงนะครับบวกกับวิธีการนำเสนอสินค้า ในช่องทางใหม่ๆนะครับเพื่อตอบสนองพฤติกรรมของผู้บริโภคที่เปลี่ยนไปนะครับอย่างที่ผมได้เคยพูดเอาไว้นะครับว่าพฤติกรรมผู้บริโภคตอนนี้ก็คือเทรนด์ของคนรุ่นใหม่ มักจะชอบสิ่งแปลกใหม่ที่เกิดขึ้นหรือนวัตกรรมใหม่ๆที่เกิดขึ้นในตลาดตลอดเวลา โดยเฉพาะการเข้าถึงตัวผู้บริโภค ผ่านกระบวนการทางสื่อออนไลน์นะครับผ่านการสื่อสารที่ทันสมัยเป็นอิเล็กทรอนิกส์ ตรงนี้จะทำให้มีการมีความคล่องตัวในการขายรวมไปถึงการที่จะสร้างเครือข่ายผ่านกระบวนการทางด้านอิเล็กทรอนิกส์ ตรงนี้จะช่วยได้เยอะนะครับเพราะฉะนั้นรูปแบบและวิธีการขายตรงนะครับตรงนี้จะเป็นตัวชี้ซึ่งหลายบริษัทเริ่มตื่นตัวแล้วก็เห็นความสำคัญ กับการที่จะใช้อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ทั้งหลายนะครับมาใช้ประโยชน์ในการสร้างเครือข่าย นะครับซึ่งมันจะต้องเริ่มต้นจากกระบวนการของการจัดระบบโครงสร้างองค์กรนะครับที่จะต้องมี ไอ ที เข้ามาสนับสนุนอย่างเพียบพร้อม ประเด็นที่สองก็คือการให้ความรู้นะครับหรือการแนะแนวทางวิธีการในการใช้สื่อออนไลน์ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับการเป็นตัวแทนนะครับซึ่ง ระบบเดิมๆนะครับที่เราใช้อาจจะไม่เพียงพอนะครับแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าจะยกเลิกไปเสียทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้เป็นช่วงที่เรียกว่าระยะเปลี่ยนผ่านระหว่างการที่จะยกระดับตัวแทนก้าวขึ้นสู่ในระบบดิจิตอลนะครับซึ่งต้อง เพิ่มขีดความสามารถหรือลดช่องว่างในการทำงาน ระหว่างคนที่เก่งกับคนที่แข็งกับคนที่อ่อนนะครับให้มีความ balance กันมากขึ้นนะครับไม่มีช่องว่างมากเกินไปนะครับซึ่งต่อไปคนจบป สี่ กับคนทำงานในระดับปริญญาตรีแต่ถ้ามีเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์พร้อมพอๆกัน มีตัวช่วยที่จะดึงเอามาใช้ได้ในยามจำเป็นได้นะครับในช่วงของการออกตลาดต่างๆตรงนี้จะมีส่วนสำคัญที่จะลดช่องว่างในการทำงานของคนที่มีความอ่อนความแข็งนะครับเพราะฉะนั้นมันจะไปฉุดรั้งคนที่เป็น สมาชิกที่อาจจะไม่ active ก็ถ้ารู้สึกว่าการทำงานมันรู้สึกง่ายขึ้นคล่องตัวขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้น ตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภคมากขึ้นนะครับแน่นอนนะครับโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมันก็จะง่ายขึ้นเร็วขึ้นสะดวกขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นทุกอย่างถ้าทำอะไรที่มันได้มาโดยง่ายๆไม่ต้องเหนื่อยเหมือนกับการทำตลาดสมัยก่อนต้องขับรถขับลาไปต้องมีค่าใช้จ่ายมีต้นทุนสูงตรงนี้หนึ่ง save cost สอง save เวลาสามก็คือ ร่นระยะเวลาแห่งความสำเร็จนะครับให้กับคนที่ทำธุรกิจเครือข่ายอันนี้จะเป็นสิ่งสำคัญนะครับที่คนทำธุรกิจเครือข่ายขายตรงกำลังจะต้องหาหนทางในการปฏิรูปปฏิวัติระบบการขายนะครับให้ทันยุคทันสมัยนะครับซึ่งกำลังเป็นช่วงที่เขาเรียกว่าหัวเลี้ยวหัวต่อนะครับซึ่งใครที่มีความพร้อมกว่า ใครที่ ก้าวไปสู่ เขาเรียกว่าระบบในอนาคตเร็วกว่า ก็จะถือว่ามีความได้เปรียบนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้จะต้องเร่งสร้างกระบวนการในเรื่องของการขายซึ่งจะต้อง ดูองค์ประกอบในเรื่องของความพร้อมทุกๆส่วนนะครับพร้อมๆกันไปนะครับแต่ว่าในส่วนของเอเชียสุพรีมนะครับหลังจากที่เข้าสู่วงการธุรกิจขายตรงมาสองปีนะครับก็มีการจับมือกับบริษัท กับทาง อามาลันนะครับซึ่งเป็นบริษัทเครื่องสำอางนะครับขอประทานโทษนะครับขอประทานอภัยถ้าเกิดอ่านผิด บริษัทอามาแลนนะครับซึ่งเป็นบริษัทเครื่องสำอางติดอันดับห้าของเกาหลีนะครับในรูปแบบขายตรง ที่เรียกเขาทำชั้นเดียวนะครับโดยทางบริษัทได้สิทธิ์การเป็นผู้นำเข้า แล้วก็จัดจำหน่ายเครื่องสำอางของ อามาแลนนะครับแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยในอาเซียนอีกสิบประเทศนะครับเพราะฉะนั้น สินค้า ก็จะต้อง คิดค้นนะครับมีเวลาว่างในการที่เราจะเตรียมความพร้อมระหว่างพักรบกันเวลานี้ก็ต้องไปดูว่านวัตกรรมใหม่ๆสินค้าใหม่ๆแล้วก็เทรนด์ใหม่ๆที่จะตอบสนองความต้องการของคนในอนาคต จะต้องเป็นกลุ่มสินค้าประเภทไหนแบบไหนอย่างไรนะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่อาจจะต้องทำเหมือนกันนะครับขณะเดียวกันในส่วนของเรื่องเอ่อ ตัวแผนการตลาด เราก็จะเห็นได้ชัดว่าแผนการตลาดเราเราคิดค้น นะครับวิธีการวางแผนวิธีการที่จะทำอย่างไรถึงจะให้สมาชิกได้ประโยชน์สูงสุดเท่าที่จะทำได้หลายบริษัทผมว่า ก็ใช้สติปัญญาใช้ พลังทางความคิดในการที่จะหาหนทางทำให้สมาชิกของตนเองเนี่ยได้ประโยชน์นะครับมามากพอสมควร แต่ว่าแผนการตลาดจะเป็นส่วนหนึ่งที่ยังคงอยู่นะครับในเรื่องของการทำธุรกิจเครือข่ายขายตรงซึ่ง อาจจะต้องมาดูกันเหมือนกันว่า ในที่เราทำกันอยู่ในช่วงรอบทศวรรษที่ผ่านมา มันถึงจุดที่เรียกว่า คนเริ่มอิ่มตัวกับแผนในลักษณะนี้หรือยัง มันจะมีแผนรูปแบบใหม่หน้าตาใหม่นวัตกรรมใหม่ๆหรือ รูปแบบในเรื่องของเชิงผลประโยชน์ใหม่ๆนะครับเอามาให้กับสมาชิกนะครับมากน้อยขนาดไหนอันนี้ก็เป็นสิ่งที่จะต้องดูเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้จะเห็นว่า ปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ทุกคนก็ย้อนกลับมาดูตัวเองกันมาทบทวนนะครับในเรื่องของการทำธุรกิจนะครับของตนเองว่ามีความ แข็งมีความอ่อนตรงไหนตรงไหนจะต้องมาแก้ไขจุดอ่อนของตนเองอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นสิ่งที่จะต้องหานะครับสิ่งที่เหมาะสมที่สุดที่สอดคล้องกับสภาวะแวดล้อมในปัจจุบันรวมทั้งจะต้องสอดคล้องกับ nature ของตัวเองว่ามีความอ่อนความแข็งอย่างไรนะครับ คือตรงนี้จะเป็นหลักการนะครับแต่วิธีการขึ้นอยู่กับแก่แต่แต่ละบริษัทเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าทำไปโดยลักษณะที่ขัดแย้งกันเองนะครับคือในตัวเองยังไม่มีความพร้อมที่จะไปปรับเปลี่ยนให้ทันสถานการณ์แล้วไปฝืนสังขารไปลากสังขารทำนะครับมันก็เท่ากับว่า พาไปสู่หายนะได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นขายตรงมันเป็นเรื่องธุรกิจที่อ่อนไหวนะครับคือทุกคนที่เข้ามาแล้วจะต้องมีความชัดเจนเกิดขึ้น ไม่ว่ากระบวนการขายเรื่องของตัวสินค้าเรื่องของนวัตกรรมต่างๆต้องมีความพรั่งพร้อมแล้วก็อันไหนที่พร้อมก็จะต้องทำนะครับแต่ถ้าไม่พร้อมแล้วไปทำนะครับปัญหาก็จะตามมาภายหลังเหมือนกันว่าถ้าเกิดทำไปแล้วรู้สึกไม่เป็นไปอย่างที่คิดแล้วทุกอย่างมันติดติดขัดขัดไปหมดนะครับตรงนี้ก็จะทำให้เครือข่ายมันไม่สามารถขับเคลื่อนไปได้เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็เลยนำเรื่องเกี่ยวกับ การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของสภาวะแวดล้อม ทางด้านการตลาดนะครับมาฝากคุณผู้ชมซึ่ง ทุกๆสัปดาห์ก็จะเห็นว่ามีบางบริษัทก็ออกมาให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนออกมาให้ข่าวนะครับว่ากำลังปรับตัวอย่างไรนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีนะครับสำหรับคนทำเครือข่ายเพราะฉะนั้นต่อไปนี้นะครับเมื่อ ในเรื่องของบอร์ดแบนด์และ broadcast นะครับมันพัฒนาก้าวไกลไปเยอะแล้วนะครับสิ่งที่บริษัทขายตรงจะต้องเร่งฝีเท้าในการที่จะพัฒนาให้ทันกับนวัตกรรมในเรื่องของระบบสื่อสารนะครับก็จะต้องดำเนินควบคู่กันไปให้สอดคล้องกันนะครับเอาละครับวันนี้เวลาก็คงหมดแต่เพียงเท่านี้นะครับผมแล้วก็ทีมงานต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ